ตื่นเต้นมากเลยครับวันนี้
อ่า ตื่นเต้นมากวันนี้นะคะเรามาเจอดาราสาวสวย
ค่ะ
แขกรับเชิญที่สวยที่สุดและสวยกว่ามาดามสตาร์ทยูเว
เออ ใช่ค่ะยอมให้คนเดียวค่ะ <laughs> นะคะคุณใหม่สุคนธวาค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะพบกับเราอีกแล้วนะคะกับคุณวิทย์และแพม Start Your Way นะคะ
ค่ะ
คุณใหม่ขา
ค่ะ
สวยจังเลยอะตัวจริงอะน่ารักที่สุดเลยอะ
ขอบพระคุณค่ะ
เออน่ารักที่สุดเลยนะคะวันนี้เราก็เลยมาขอสัมภาษณ์อ่ะคุณวิทย์
เคยทำงานประจำไหมครับ
งานประจำไม่เคยค่ะ
อืมทำไมอะครับ
อืม
จริงๆแล้วอยากทำงานประจำนะคะจริงๆถ้าหากว่าย้อนไปถึงเรื่องครอบครัวเนี่ยครอบครัวก็คือทำงานประจำกันหมด
อื
รับข้าราชการกันหมด
ม
ก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าอยากแบบจะสืบทอดเป็นข้าราชการก็ตั้งใจไว้ว่าอยากจะเป็นครูอยากจะเป็นอาจารย์
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าเมื่อชีวิตเราไม่สามารถลิขิตได้ ก็เลยเดินบนเส้นทางของการเป็นนักแสดงพิธีกรเพราะว่าสืบมาจากการที่ได้เป็น
อื ม
Dutchie Girl ปี2002
ใช
ก็เล่ยไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ทำงานประจำอย่างที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากจะให้เป็น
ค่ะ อืม
ก็เลยได้ทำงานในวงการบันเทิง
ค่ะ
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ จนถึงวินาทีนี้อะค่ะ
ค่ะ
ประมาณ14ปีละ
โอ้ 14 ปี
14 ปี
14 ปีแล้ว
แล้ว นะคะ
ก็เป็นเหมือนกับฟรีแลนซ์วงการบันเทิงมาตลอดแต่มันก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วอะไรคือความเที่ยง
อืม
ของชีวิตอะไรคือความแน่นอนเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเราจะ
อืม ค่ะ
ดับเมื่อไหร่หรืออะไรเมื่อไหร่ถึงเราจะมีความสามารถหรือมีพรสวรรค์หรือมีระเบียบวินัยหรือนิสัยที่ดียังไงก็ตามสุดท้าย
ค่ะ
ลูกขึ้นใหม่เนี่ยมันก็จะต้องแบบ
มาอีกอืมใช่ค่ะ
มาแทนเราเพราะฉะนั้นก็เลยคิดอยู่ว่า เราควรจะต้องมีอะไรที่เป็นแบบ หลักเป็นแหล่งหรือว่ามั่นคงมากกว่านี้
อื
ก็มีไอเดียที่แบบ
อืม
มค่ะ
อยากทำธุรกิจ
ครับ
อา
อืม
อันนี้เข้าขั้นถึงนายตัวเองแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วจากการเป็นนักแสดงมาธุรกิจแรกที่ทำนี่คือธุรกิจอะไรเหรอครับ
ธุรกิจแรกที่ทำคือจริงๆแล้วเริ่มจากการที่เปิดร้านพวก เสริมความงามต่างๆนำเข้ามาจากทางต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ฮ่องกงเกาหลีญี่ปุ่น
อืม
แต่ด้วยเศรษฐกิจต่างๆด้วยค่าใช้จ่ายต่างๆมันก็มีการขึ้นราคาทำเลพื้นที่
ค่ะ อ๋
6 เดือน
อ๋อ
อ
ขึ้นทีนึงปีนึงขึ้นทีนึงมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนโดนบีบตลอดเพื่อหาเงินให้คนอื่นขนาดนั้น
อืม ค่ะ
ก็เลยปิดแล้วก็คิด ทำผลิตภัณฑ์
อา
เกี่ยวกับดูแลผิวของตัวเอง
อา ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าการที่คิดผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเนี่ยชื่อเดออมัว
ค่ะ
บายสุคนธวา
อา
ปรากฏว่าพอทำเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เยอะ
อืม
ข้อดีเนี่ยคือมันค่อนข้างต่อยอดจากสิ่งที่เราอะใหม่ไม่ได้เป็นคนขาวแต่ว่าเป็นคนผิวเนียน
ค่ะ
อ่ะมันก็จะขายได้ตรงเนี้ย
อืม
แต่เราไม่สามารถกะ สินค้าได้ว่ามันจะหมดตอนไหน
อ๋
พอเรากะ
อืม
อ
สินค้าไม่ได้ว่าหมดตอนไหนปุ๊บของมันมีหมดอายุ
เออจริง
พอหมดอายุปุ๊บมันต้องเหมือนเอาเงินเททิ้งขยะไป
อืม
โห
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดี ถ้าเราเป็นคนที่ชอบขายของชอบแบบงานบริการหรือชอบแบบชวนเชื่อต่างๆ
ค่ะ
แต่เราหาสินค้าที่มันไม่มีการหมดอายุ ไม่มีการที่เราต้องเอาเงินต่างๆไปทิ้งขยะ
อา
ก็เลย ปิดธุรกิจเดอะอมัว
ค่ะ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนขึ้นมาว่าทำอะไรดีที่ทำให้คนแบบ ใช้ทุกวันแล้วก็ทิ้ง ใช้ทุกวันแล้วก็ทิ้ง แล้วก็ของไม่เสียด้วย
ค่ะ
อืม
เลย เอาจากจุดเด่นที่ตัวเองเนี่ยเคยโดนคนอื่นถามมาเยอะว่า ตาสวยจังเลย
อาใช่ๆอันนี้แบบว่าเห็นมาตลอด
ใช้อะไร ขนตาปลอม หรือเปล่าหรืออะไรยังไง ก็เลยมีความรู้สึกว่าคนถามเรื่องตาเราเยอะ
ค่ะ เออ
พอถามเรื่องตาเยอะ เราก็ แนะนำวิธีเขา พอแนะนำวิธีเขาเสร็จ
ค่ะ
ไม่อยากแนะนำฟรีๆอะค่ะ
อาๆ
เราควรจะแนะนำอะไรก็ได้ในสิ่งที่แนะนำแล้วเราได้ตังค์
อืม
อา
ก็เลยเปลี่ยนจาก
อันนี้คือจุดนะคะ
การที่เราพูดเพื่อบอกให้เขาได้เงิน
ค่ะ
เป็นพูด ให้เราได้เงินดีกว่า ก็เลยทำเป็นธุรกิจขนตาปลอมที่ชื่อว่าชีต้า
เออดีดีมากเลย อา ชีตา
ชี
ชี
ใช่ไหม
ต้า
ต้ากล่องเหลืองลายเสือ
คะ ค่ะ
อืม
เพราะว่า มันไม่มีการหมดอายุ
อืม
มันไม่เสียแน่นอนไม่ว่าจะสินค้าออกช้าออกเร็ว
ใช่
ครับ
อุ๊ยเลิศอะ
จะ 3 ปี 5 ปี 10 ปี ถึงขายไม่ดีขายไม่ได้
ค่ะ
ยังไงก็ไม่เสีย
ก็ไม่เสีย อืม
และอีกอย่างเป็นสินค้าที่ผู้หญิงใส่กันทุกวัน
ใช
และวันเดียวทิ้ง
่
วันเดียวทิ้ง วันเดียวทิ้งเพราะฉะนั้นเรามีความรู้สึกว่ามันเหมือนกินข้าวอะที่มันต้องกินทุกวัน
อืม อือๆๆๆ ค่ะ
ขนตามันก็ต้องใช้ทุกวัน
อ
เออเป็
ืม
ก็เลยเป็นอันนี้
นจุดนะใช่เป็นจุดที่แบบว่าเป็นจุดสนใจอะที่คนจะมองเราแบบเราจิกใครสักคนหนึ่ง
อืม
เอาจุดเด่นของเรามาเปลี่ยนเป็นเศรษฐกิจ
เออเอาจุดเด่น ใช่
เมื่อกี้ฟังเนี่ยครับก็คือทำธุรกิจในแรกๆก็คือล้มเหลวเลย
ใช
ใช่ค่ะ
่
ทีนี้หลายคนเนี่ยที่จะเริ่มต้น Start Your Way นะครับส่วนใหญ่กลัวความล้มเหลวเพราะเขารู้สึกว่าความล้มเหลวเนี่ยมันจะกลายเป็นบาดแผลที่แบบรักษาไม่หาย
อืม ค่ะ
อืม
มีอะไรแนะนำสำหรับคนที่แบบยังไม่กล้าเริ่มต้นแต่แบบโอ้โหคิดเรื่องความล้มเหลวไปก่อนแล้วเดี๋ยวสังคมจะว่าพ่อแม่จะว่า
ใช่ อะไรอย่างงี้
จะไม่มีหน้าไปเจอคนอื่นอะไรอย่างนี้
ค่ะ
หมายว่าจริงๆแล้วการล้มเหลวเป็นครูค่ะ
อา
การล้มเหลวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไกด์นำชีวิตของเราอะค่ะ
ค่ะ
พอเรารู้ว่าเราล้มเหลวตรงจุดไหน เราอุดจุดบอดให้มากที่สุด
ค่ะ อ๋อ
เราพยายามมองว่าอะไรอะที่มันบอดอะไรที่มันล้มเหลว เพราะสินค้าหรือเพราะตัวเรา
ค่ะ
หรือเพราะลูกค้า
อืม
หรือเพราะอะไรกันแน่ มาวิเคราะห์เยอะๆ คิดเยอะๆแล้วเราจะตีโจทย์ออกว่าเฮ้ยถ้าเป็นที่เรา
อา
เราต้องโทษตัวเอง
ค่ะ
แก้ที่ตัวเอง เช่นอะไรเราให้ข้อมูลไม่เพียงพอหรอ
อืม
หรืออะไร หรือสินค้าไม่ดีหรือเปล่า หรือลูกค้า feedback ยังไงศึกษาลูกค้าเยอะๆ
อืม
เพื่อให้เขาอะมี
ค่ะ
react กับเรา แล้วเราก็ใช้สิ่งที่เขาต้องการอะมาแปลสภาพให้สินค้าของเราเนี่ยสอดคล้องกับลูกค้า
โอ้โฮสุดยอด
และเราก็ต้องพยายามคิดตลอดเวลาว่าเราอย่าไปกลัวว่าเราจะล้มเหลวหรือว่าขายไม่ดี
ค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างอะค่ะมันเป็นช่วงเศรษฐกิจที่มีขึ้นมีลง
อืม อื
ถ้ากราฟชีวิตมันนิ่งเท่ากับว่ามันตาย
ม
แต่กราฟชีวิตมันมีขึ้นลงแสดงว่าแต่ละวันเนี่ยมันมีกระแสที่มันขึ้นลงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน แค่คุณตั้งใจ
อ่า
คุณมั่นใจแล้วคุณมุ่งมั่น คุณศรัทธาในตัวเอง
ค่ะ
ไม่ต้องไปฟังคนอื่นแต่
อืม
รับฟังคนอื่น คือรับฟังคนอื่นพูด แต่ไม่ต้องไปแบบว่า ตัดสินใจว่าเฮ้ยเขาพูดมาแบบนี้เราจะต้องเชื่อเขา เราจะต้องแบบไม่ทำตามเขาไม่ใช่
อืม ค่ะ
เราเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็เป็นผู้พูดที่ดีด้วย
อืม อ่
อื
ในตัวเอง
า
ม สุดยอด
เลิศมากที่สุดนะคะวันนี้เนี่ยแพมจะบอกเลยว่าขนตาเนี่ยคืออวัยวะของแพม <laughs> นะคะเอาล่ะให้คุณใหม่ฝากนิดนึงว่าขนตาเนี่ยหาซื้อได้ที่ไหนเพราะแพมอยากไป
<laughs> เออครับ
ค่ะ
ซื้อมากเลยอยากได้มากเลย
ค่ะ ก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ
ค่ะ
ขนตาปลอมค่ะ ชีต้านะคะสโลแกนก็คือชีต้าติดชิดตา
ชีต้านะคะ อ๋
อ
ติดชิดืตา
อ
ม
คือมันเป็นขนตาปลอมที่ใส่สบายตาที่สุด อันนี้คือจุดเด่น
อ่าค่ะ
กล่องเหลืองลายเสือค่ะ
อืม
ซื้อได้ที่ Eve and Boy
อ่
Eve and
ทั่
า
Boy
วประเทศเลย มีที่สยาม
ใช่ค่ะ
มีที่อโศกหลายที่
อืม
แล้วก็สามารถติดตามได้ทาง Instagram นะคะ cheetah_beauty_shop ค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้แหละเราจะได้สวยกันทั้ง Start Your Way นะคะ confirm
ฝากธุรกิจทัวร์ด้วย
อ่ะมีธุรกิจทัวร์ด้วย
โอ้
ฝากธุรกิจทัวร์ด้วยค่ะว่าถ้าหากว่าใครติดตามใหม่อยู่แล้วเป็นแฟนคลับใหม่อยู่แล้วทาง IG หรือ
อ่า ค่ะ
Facebook นะคะ
ค่ะ
ใหม่เป็นคนชอบทำบุญ ใหม่เป็นคนชอบนำสิริมงคลมาหาตัวเองเพราะ
อืม
ครับ
อืม
ฉะนั้นใหม่ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีสิริมงคล แล้วก็ทำบุญในทางที่ถูกต้องโดยที่มีใหม่เป็นไกด์นำทาง
ค่ะ อืม อ่า
อื ม
ซึ่งจะแตกต่างจากคนอื่นตรงที่ว่าใหม่ไปกับคุณ 24 ชั่วโมงในทริปนั้น
อ่า
สามารถติดต่อมาได้
ค่ะ
นะคะก็โทรมาได้เลยที่เบอร์
ดีมากเลย
0895656565 ไม่ว่าจะเป็นเมืองนอกหรือเมืองไทยก็ตามใหม่ดูแลคุณอย่าง
อ่า จัดไปค่ะ
VIP แน่นอนค่ะ
อือหือ
อืม คุณมาดามครับได้ฟังแล้วเรียนรู้อะไรบ้าง
ค่ะ
อันดับแรกเลย
ฉันรู้สึก happy มากเลย
ใช่
ต้องสวยนิดนึง
ต้องสวยความล้มเหลวเป็นครูถ้ามีใครมาถามคำถามคุณเยอะๆบางทีคำถามนั้นอาจจะกลายเป็นเศรษฐกิจให้คุณได้
อืม ใช่
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ อันนั้นเนี่ยเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสด้วย เปลี่ยนความรำคาญให้เป็น อาชีพ
<laughs> โอเค
ค่ะ
จริงๆนะ
แล้วก็
เฮ้ยจริงๆแพมก็รู้สึกอย่างนั้น
ที่สำคัญที่สุด ที่สำคัญที่สุดคือชอบทำบุญเอาความชอบมาสร้างเป็นธุรกิจหารายได้
ใช่
ใช่
เอาจุดเด่นของตัวเองมาทำให้มันเป็นเม็ดเงินนะคะ
ค่ะ ได้บุญสวย
อืม
แล้วก็แบบว่า เฮ้ย เหมือนสร้างความสุขให้คนอื่นด้วย
ใช่
นะคะ
นะครับวันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
คุณหมาย
ขอบคุณ
มากๆนะ
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ ใครที่ติดตาม Start Your Way อยู่นะคะ นี่เรามีดารามาแล้วนะคะ
เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว
และ เริ่มได้แล้วนะคะ ถ้าคุณช้าอดหมดนะจ๊ะ ดูคุณใหม่เป็นตัวอย่าง พลาดแต่เริ่มใหม่ได้นะคะโอเคค่ะ
ใช่เออใช่บางคนพลาดแล้วไม่ลุกเลยก็มี
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นแผลไปเลยชั่วชีวิตนะครับขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ชมขอบคุณนะคร
เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณใหม่ค่ะ
ับขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ